เหลาแล้วไม่เอา
<laughs>
อ้าวหอยจะโยงกัน
เอา ไปถางหญ้ามาได้สตอมาอีกบัดนี้เอาแล้วเด้อบัดทีนี้
ของดีก็
โอ้ยตอนนั้น ยุค90ตอนผมเป็นนักเรียนอยู่นี่อันให้ดู แมคโครก็ดูรถไถนี่ผมอยู่ได้หมดวันเด้ โอ้ยมันช่างสนุกเหลือเกินดูรถแมคโครดูรถตักดูรถอันนี้นะครับ ว้ายน้ำลายฟูมปากเลย เออทำเสียงตามเขานะ เออ มวนกุ๊บจีบเลย เออน้ำลายฟูมปากแล้วอันบ่าวน้อย <laughs> เออเออ แฟนบอกมีใครจำได้บ้างอ๋อมีใครจำได้บ้างภาพนั้นนะ ว้ายได้เล่นรถนำรถ10 ล้อรถตักรถอันแมคโครนี่โอ้ยสนุกคัก วิ่งตามรถดำนี่หมดวันแล้ว <laughs> จำภาพนั้นได้ติดตานะครับผม โอ้ยม่วนกุ๊บจีบเหรอ เบิ่งเปียงเอา <laughs> มีใครเป็นอย่างผมบ้างเอามีใครเป็นอย่างผมบ้าง <laughs> แล้วกันแล้วนี้ทางนู้น แล้วกันแล้วนี้ หรือพักเบรกก่อนนี่ ใกล้แล้วเด้อใกล้แล้วเด้อ มีใครใกล้จะจบก็บอกเบิ่งเด้อมีใครใกล้จะจบก็บอกกันจะได้ ออกไปผลักดันช่วยกันเนาะ คนไหนยังไม่ทันใกล้จะจบก็ไปหากันนึกเอาละแต่หมายถึงว่าใครที่ใกล้จะจบนะก็บอกกันเด้อ ก็จะได้เข้าไประดมช่วยกันเนาะ เอาตะขอลงกินมึงดู ค่อนต้นเลยนี่ เอามากินแค่พวงเดียวเนาะแต่ว่าค่อนต้นเลย ขอบคุณครับทุกท่านเลยเนาะที่อยู่ด้วยกันนะครับส่งกำลังแรงใจให้กันเนาะนะครับ คุณอะไรเนาะผมกำลังนึกหาอยู่เลยนี่ผมเห็นโปรไฟล์แต่ว่าผมชื่อผมบ่กล้าเอิ้นนี่ ฮะคุณยูเซอร์ภาษาอังกฤษนี่นะ บ่มีภาษาไทยให้เนาะผมก็เลยบ่กล้าอ่านบ่กล้าเรียกชื่อขึ้นช่องเลยเห็นกันประจำอยู่ดอกแต่ว่าอันยามนึกมันนึกชื่อบ่ออกนะ โอ้ยเนาะ นึกหาอยู่ได้นี่ยังนึกบ่ทันได้ออกอยู่ว่าชื่ออะไรเนาะคุณอะไรเนาะ จำโปรไฟล์ได้แต่จำชื่อนึกชื่อนึกบ่ออกมันติดปากอยู่นึกบ่ออกนี่ คิดว่ามอมๆอยู่เด้ สิเดาก็สิเดาผิดก็สิว่าโอ๊ยเปลี่ยนชื่อฉันอีกละว่า อย่าเดานะว่าติ โอ้มีเสียงเพลงมาแล้ว